หอพักสยองขวัญนึกว่ามีคนอยู่เป็นเพื่อน กระทู้เด็ดสยองขวัญ เราเรียนอยู่ปี 3 มหาลัยเอกชนแห่งหนึ่งเราต้องทำงานส่งตัวเองเรียนโดยเราทำงานในวันอาทิตย์เราเป็นคนต่างจังหวัดย้ายมาเรียนอยู่ในกรุงเทพมหานครเรื่องมันเริ่มต้นจากช่วงปิดเทอมรายได้ในตอนนั้นมันขาดตอนทำให้เราต้องย้ายหอพักไปอยู่หอในนักศึกษาที่ดูภายนอกก็คงไม่มีใครอยากจะอยู่เพราะมันเป็นทรงร้านนาเตียงไม้เก่าๆไฟเปิด1ดวงเว้นอีก2ดวง เราเลือกไม่ได้เพราะราคามันแค่ 1,500 บาทต่อเดือนและไม่มีสิทธิ์เลือกห้อง ห้องที่เราได้คือห้อง 405 ชั้น 4 เมื่อย้ายไปอยู่และใช้ชีวิตทำงานตามปกติเลิกงาน1 ทุ่มถึงหอเกือบ3 ทุ่มในทุกวัน เราอยู่ได้1 อาทิตย์เราสังเกตเห็นได้ว่าห้องที่อยู่ตรงบันไดเป็นห้องแรกที่อยู่ชั้น 4 โดยห้องนี้มักจะเปิดเพลงลูกทุ่งในทุกๆวันและห้อง 403 จะเห็นว่าประตูเหล็กหน้าห้องล็อกบ้างไม่ล็อกบ้าง แต่ห้องข้างๆคือห้อง 404 ตรงระเบียงจะมีช่องลมทำให้ห้องของเราและห้องข้างๆมองเห็นกันได้ ห้องนี้ไม่มีใครอยู่ เราจึงซื้อโปสเตอร์มาแปะเอาไว้ ระหว่างที่เรานอนเรามักจะได้ยินเสียงเดินไปเดินมาเสียงลากของหนักๆจากชั้น 5 เสียงประตูเปิดเสียงประตูปิดในทุกชั้นและทุกวัน จนเปิดเทอมอาจารย์ในคณะก็เดินมาชื่นชมเราอาจารย์แกบอกว่าเก่งจังที่มาอยู่หอชั้น 4 คนเดียวได้ ประโยคนี้ทำให้เราอึ้งไปเลย เราจึงเค้นถามความจริงจากอาจารย์จนได้ความว่า ชั้น 4 และชั้น 5 ทั้งสองชั้นนี้ไม่มีใครอยู่มา1 ปีแล้วตั้งแต่เปลี่ยนจากหอรวมมาเป็นหอหญิงล้วน เราจึงวางแผนไปหลอกอาจารย์หอพักเราหลอกแกไปว่าจะมีเพื่อนของเราย้ายมาเพิ่มขอให้แกเปิดห้องชั้น 4 ให้พวกเราดูหน่อยห้องไหนก็ได้เพื่อให้เพื่อนของเรามาเลือกห้องเพื่อจะอยู่ อาจารย์หอพักแกจึงให้กุญแจชั้น 4 มา1ตะกร้ามีกุญแจของทุกห้อง เราไม่กล้าขึ้นไปเพียงคนเดียวเราจึงบังคับเพื่อนขึ้นไปด้วยกัน4คนเพื่อไปไล่เปิดดูห้องแต่ละห้อง ปรากฏว่าแต่ละห้องฝุ่นหนาเตอะมีนกตายบ้างเป็นที่เก็บของบ้าง ระหว่างเดินมีลมผ่านด้านหลังของเราทุกคนทำให้พวกเราขนหัวลุกกันเป็นแถบเมื่อพวกเราทุกคนกำลังจะเดินขึ้นไปชั้น 5 พวกเราได้ยินเสียงลากของหนักๆดังมากๆดังที่ชั้น 5 ทุกคนสติแตกรีบวิ่งลงมากันหมดคืนนั้นเราไม่กล้าที่จะนอนหอต่อเราจึงไปขอนอนที่ห้องเพื่อนในรุ่งเช้าก็รีบลาเรียนเพื่อมาขนของย้ายออกเมื่อเข้าหอไปกำลังจะเก็บข้าวของเราก็ต้องแปลกใจเป็นอย่างมากวอลเปเปอร์ที่เราซื้อมาแปะช่องลมมันเหมือนถูกฉีกถูกดึงขาดออกจากกัน เรามาทำเรื่องแจ้งออกหออาจารย์หอพักก็ถามว่าเจออะไรไหมจริงๆอยู่ไปนานๆเดี๋ยวก็ชินเองนะหอข้างนอกมันก็ราคาแพงเธอไหวค่าใช้จ่ายเหรอ เป็นประโยคที่เรารู้สึกว่าเวรกรรมแท้ๆคิดย้อนกลับไป ทุกคืนที่เราได้ยินเสียงที่เรารู้สึกอุ่นใจเสียงเหล่านั้นเป็นเสียงจากผีสินะ โดนหลอกอยู่ทุกๆวันแต่เรากลับไม่รู้ตัว เราจึงตอบกลับอาจารย์ไปว่าหอของอาจารย์ผีดุมากอยู่ข้างนอกไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วแหละงานนี้อาจารย์หอพักก็หัวเราะอาจารย์โต๊ะข้างๆก็ยิ้มทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องน่ากลัวของหอพักแห่งนี้น่าจะรู้กันหมดทั้งมหาลัยมีแต่เราเพียงคนเดียวที่กลับไม่รู้